อ่าพนมมือขึ้นครับ กราบสามครั้งครับ อ่าทุกท่านว่าตามนะครับ พุทธบูชา
ชา
มหาเตชะวันโต
มหาเตชวันโต
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
ติโลกนาถัง
ติโลกนาถัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
บูชาเทมิ
บูชาเทมิ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
พระสุขเทวา
พระสุขเทวา
ญาตรายามดี
ญาตรายามดี
เป็นยามพระศรี
เป็นยามพระศรี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ข้าแต่องค์สมเด็จ
ข้าแต่องค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เทพพยดาเจ้า
เทพพยดาเจ้า
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
บริเวณวัดถ้ำสองพี่น้อง
บริเวณวัดถ้ำสองพี่น้อง
แห่งนี้
แห่งนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
สังขาร
สังขาร
พระครูอาคมวิสุทธาภรณ์
พระครูอาคมวิสุทธาภรณ์
หลวงพ่อเจริญ
หลวงพ่อเจริญ
ทำการเปลี่ยนผ้าคลอง
ทำการเปลี่ยนผ้าครอง
ถวายให้ท่านใหม่
ถวายท่านใหม่
ในวันนี้
ในวันนี้
ขอเทพพยดาเจ้า
ขอเทพพยดาเจ้า
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ได้โปรดอนุญาต
ได้โปรดอนุญาต
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทำการเปลี่ยนผ้าคลอง
ทำการเปลี่ยนผ้าครอง
ถวายแด่
ถวายแด่
พระครูอาคมวิสุทธาภรณ์
พระครูอาคมวิสุทธาภรณ์
หลวงพ่อเจริญ
หลวงพ่อเจริญ
ด้วยเทิน
ด้วยเทิน
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เปลี่ยนผ้าคลอง
ได้เปลี่ยนผ้าครอง
ถวายหลวงพ่อเจริญ
ถวายหลวงพ่อเจริญ
จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
สมชื่อหลวงพ่อเจริญ
สมชื่อหลวงพ่อเจริญ
ให้มีแต่ความโชคดี
ให้มีแต่ความโชคดี
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
ในครั้งนี้ด้วยเทิน
ในครั้งนี้ด้วยเทิน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมพุท ธัสสะนะโม
ตัสสะ
สะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุท
ธั
ธัสสะเอวเมสุตัง
เอการสมยังภะคะวะภาราณสิยัง ติสิปตเนมิกทาเยตราตระโคภควา อามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปาปจิเตนะนะเสเวตาภายโย กาเมสุกามสุขาลิกานุโยโคหิโนคามโมโพถุจนิกอนาลิโยอนาถสันหิโต ตะกิลมั
สังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจริญนั้นขึ้นมานะครับ สังขารของท่านตอนนี้ก็ แข็งเป็นหินนะครับพระคุณเจ้าดูได้นะครับ เห็นไหมครับ คนเราท่านดูเอานะครับ สามวันเจ็ดวันก็เน่า ก็เหม็นก็อืดหมดแล้ว นะครับแต่ทำไมพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่เนี่ย ท่านถึงสังขารไม่เน่าไม่เปื่อย ฉีดยายังไงท่านจำไว้เลยครับไม่มีทางได้ผลนะ ยังไงก็เน่าแน่นอนไม่เกินเจ็ดวันกลิ่นขึ้นมาที่ โลงเลย แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่อย่างเช่นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนเนี่ย เห็นไหมครับสังขารท่าน นี่ก็เหมือนกันหลวงพ่อเจริญเนี่ยท่านละสังขารมา เป็นเวลายี่สิบหกปีแล้วนะครับ พระสงฆ์ทุกรูปที่บวชในโครงการวันนี้ท่านได้มี เขาเรียกว่าดวงดีที่สุดแล้วนะครับที่ท่านได้มีโอกาสได้เห็น ถ้าเปรียบพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วโดยเฉพาะ ท่านสร้าง วัดถ้ำสองพี่น้องนี้ทั้งหมดนะครับ ถาวรวัตถุทั้งหมด พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจริญเนี่ยท่านเป็นคนสร้าง ผมมาเมื่อเดือนสิงหา นี่ครับอย่างที่ท่านเห็นนี่ครับตอนนี้ฮะ ดูนะครับศาลาหลังนี้ก็จะเป็นที่ ศาลาที่จะประดิษฐาน สังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจริญ หรือว่าพระครูอาคมวิสุทธาภรณ์ นะครับอันนี้ก็นำช่าง มาทำการมุมหลังคาใหม่อะไรใหม่ซ่อมแซมแล้วก็บูรณะใหม่หมดแล้ว พระสงฆ์ทุกรูปนะครับท่านดูไว้ครับแล้วก็ ใช้หลักการปลงให้ได้ว่าทุกคนต้องเกิดแก่ เจ็บ แล้วก็ตาย ไม่มีใครพ้นครับอย่างที่ผมบอกท่านท่าน ผมให้ความรู้ท่าน สุดท้ายมันอยู่แค่นี้ครับ ไม่มีใครพ้นไปได้เลยแม้แต่คนเดียว แต่ความดีนะครับเนี่ย ผมเนี่ยไม่ได้รู้จักพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจริญเลย แต่มาเห็นปุ๊บโอ้โหหลวงพ่อท่านทำความดีไว้เยอะแยะมากมาย ไม่มีใครมายกย่องสรรเสริญท่าน แต่ผมมาภายในไม่กี่เดือนเนี่ย ผมมายกย่องท่านเกิดขึ้นมา อย่างที่ผมบอกท่านนะครับ เทพพยดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้น มาดลจิตดลใจ แล้วผมทำอะไรแล้วแต่ทำด้วยจิตอันบริสุทธิ์ ท่านทุกรูปนะครับดูไว้แล้วก็เป็นเครื่องเตือนสติไว้ ไม่เชื่อไปลองดูครับไม่เกินสามวันครับเน่ามาแล้วจะฉีดยายังไงก็แล้วแต่ ไม่มีทางหรอกครับ แต่นี่ท่านอยู่ด้วยตัวของท่านเองได้ เกษา หนวดเขา ยังขึ้นอยู่หมด เหมือนกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนเลยฮะ หลวงพ่อเจริญท่านละสังขารมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด วัดถ้ำสองพี่น้องแห่งนี้ท่านสร้างตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบหกมั้งครับ เห็นมี ป้ายเนี่ยเขียนไว้นะครับแล้วก็ได้รับจากคำบอกเล่าจากท่านผู้ใหญ่อุดมกับท่านกำนันสุขเกษม นะครับ เนี่ยตอนนี้ เจ้าหน้าที่ได้ทำการ เขาเรียกว่าถวายน้ำสงฆ์ก็โดยการเอาแอลกอฮอล์เนี่ย ฮะ นี่ยี่สิบหกปีไม่เคยที่จะ ไม่เคยทำทำความสะอาดให้ท่านเลย ถ้า เปรียบเสมือนทั่วไปก็ป่านนี้อาจจะ เหลือแต่กระดูกแล้ว กระดูก เหลือไม่ว่าโดนมอดกินอะไรอีกก็เรียบร้อยอีก แต่นี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านอยู่ของท่านได้ รอจนว่าเนี่ยยี่สิบหกปี ว่าตามนะครับข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เปลี่ยนผ้าครอง เป็นที่เรียบร้อย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออัญเชิญ สังขาร พระครูอาคมวิสุทธาภรณ์ หลวงพ่อเจริญ ขึ้นสู่ที่เดิม ประทับเทียบ ที่อันเหมาะสม อันสมควร ขอเทพยดาเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ปกปักรักษา สังขาร พระเดชพระคุณ พระครูอาคมวิสุทธาภรณ์ หลวงพ่อเจริญ ได้รับรู้ ในคุณงามความดี ด้วยความกตัญญูกตเวที ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ ขอให้ได้พบ สิ่งที่ดีงาม สิ่งที่มีความสุข สิ่งที่มีความเจริญ สิ่งที่มีแต่ความโชคดี ตลอดกาลนานเทิน อ่า อ่าเตรียมตัวยกนะครับเจ้าหน้าที่ครับ ไม่ต้องหลบครับอ่า อ่าช่วยยกนะครับพระยกจับผ้านะครับจับผ้าตรงนี้ครับจับจับ จับผ้าอย่างนี้นะครับอ่าจับนะ จับนะครับเดี๋ยวเราจะ มาชุเชียนโตด้วยนะครับ
ชยันโต
โต โพ
โพธิยา
ธิยาโมเล
โม เล สัก
สักยานา
นานันทิวัฒ
นันทิวัฒโนเอ
โน เอวังตวัง
ตวังเวชโย
วิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขขาตังสุมังคารังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปตากินะกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินะปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินะนิกตวานรพันตาเท ปทาคิเนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโห หิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอากาปโตปโมตติสุนาคาตังสุมังครังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปเนติเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตเต ปาทาคิเน
ก็ การ ถวายผ้าไตรจีวรผ้าครอง ให้แก่พระเดชพระคุณพระครูอาคมวิสุทธาภรณ์หลวงพ่อเจริญก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสังขารของท่าน ปกติทุกอย่างนะครับก็ขออานิสงส์จากที่คณะสงฆ์วัดไผ่ล้อมรวมถึงคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายท่านผู้ใหญ่อุดมนะครับท่านกำนันสุขเกษมนะครับที่มาร่วมแล้วก็ศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับก็จงมีแต่ความ เจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุขทั้งทางกายและทางใจขอให้ท่านทั้งหลายที่ชมมีแต่ความโชคดีโชคดีโชคดี ทั่วกันทุกท่านเทอญขอเจริญพร อ้าวเรียบร้อย